สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ มีรถมาฝากหนึ่งคันนะครับ ชี้เป้าเลยครับคันนี้สภาพสวยๆครับ Mazda สาม นะครับ สองจุดศูนย์ ตัวท็อปสุดนะครับ มีซันรูฟปี สองพันสิบสอง นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครจะผ่อนก็เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับ เดือนละประมาณ ห้าพัน นะครับ ตีเงินสด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครจะตัดสดก็โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับวิ่งมาโดยประมาณ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยจัดนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ถูกตาถูกใจไปดูรถทดลองขับได้เลย เจรจาต่อรองได้เลยนะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์หรือจะวางดาวเข้าไปก็ผ่อนน้อยเข้าไปอีกนะครับ นำมาฝากนะครับสำหรับคันนี้อยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคย่านกำนันแม้นนะครับ สนใจเน้นโทรเจรจาสอบถามไปตรวจสอบเช็คสภาพรถนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีซันรูฟนะครับ แบบนี้เลย สวยๆสมบูรณ์ครับ ภายในใหม่มากๆ รถซื้อไปเน้นจอดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็แต่งไว้ให้สวยๆด้วยครับ ลงล้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ภายในกว้างขวางนะครับสำหรับคันนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ Center Lock เอ บี เอส Disc Brake Airbag พวงมาลัย Multifunction นะครับ ลองชมดูได้ถ้าถูกใจนะครับ ภายในเป็นโทนดำเบาะหนังเดิมๆมาจากโรงงานครับ ใครที่ชอบตรงนี้ แนวนี้ก็ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารได้เลยครับ นี่ครับก็กว้างขวางนะครับสำหรับตัวนี้ก็พับเบาะหลังได้อยู่แล้วนะครับ วางของได้พอประมาณมาดูไมล์แท้นะครับ เนี่ยครับไมล์แท้ ห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ตีไป หกหมื่น ก็พาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจพร้อมจะจบจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ ภายในสวยสมบูรณ์สะอาดกว้างขวางครับ เน้นให้ไปตรวจสอบตัวจริงครับ ใครอยู่ใกล้ ไปดูตัวจริงได้เลย รถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ เขามีทีมจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็เน้นโทรเจรจากับเต็นท์เขาดูนะครับ คันนี้รถเต็นท์แล้วนะครับ ขึ้นเต็นท์เรียบร้อย มือเดียวป้ายแดงครับ แต่ใครจะขายไม่สนครับ ถ้าเรารับราคาได้ สภาพงามๆ จัดได้จัดครับ แบบนี้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอน มือเดียวป้ายแดง ประวัติชัดครับ มีเช็คประกันศูนย์ได้ด้วยนะครับ ซันรูฟ แล้วก็มีปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ หาไว้ใช้งานเน้นไปดูรถตรวจสอบได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดก็โทรเจรจานะครับ เขามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศ ลองเช็คในรายละเอียดดูครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ รับประกัน ถ้าชอบและสนใจ เน้นไปดูรถตรวจสอบเอกสาร ยังไงก็โทรเข้าไปก่อนเลยนะครับ